วันนี้พี่จีนเราก็กลับมาพร้อมกับหม้อไฟนรกอีกเช่นเคย เพิ่มเติมก็คือ พี่แกมาหาอาหารทะเลตรงที่มีโขดหินเยอะๆ พอมาถึงก็ได้เจอกับปลาอะไรก็ไม่รู้ครับว่ายน้ำดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่แถวนั้น พี่จีนเราเห็นปุ๊บก็จับใส่หม้อทันที <laughs> มันจับลงหม้ออีกแล้วคนดูเอ้ยแล้วพี่แกก็ไปเดินหาต่อครับ ได้เจอกับหอยจอบตัวเบ้อเร่อเลยอยู่แถวนั้นอีกตัวหนึ่งพี่แกก็หยิบใส่หม้อเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปเดินล่ากันต่อ ในภาพนี้คุณผู้ชมเห็นอาหารทะเลอยู่ตรงบริเวณไหนบ้างไหมครับ ผมว่า 99% แม่งไม่เห็นหรอก แต่ว่าพี่จีนเราเห็นนะสิ เป็นปูม้าที่ฝังตัวอยู่ใต้พื้นทราย มึงเห็นได้ไงวะ ตาดีจัด พี่จีนเราก็ขุดมันขึ้นมาครับ แล้วก็หยิบลงหม้อไฟนรกอีกตามเคย ได้มาครึ่งหม้อแล้วแต่ยังไม่รู้สึกอิ่มเลย พี่จีนเราก็มาเดินหาต่ออีกแล้วฮะ ได้มาเจอหอยสว่านอีก2ตัว หอยนี้มันมีเนื้อด้วยเหรอวะ มันมีปูเสฉวนอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ ผมเคยเจอในแบบนั้นนะสิ พี่จีนเราก็เดินมาต่อครับ ตรงโขดหินตรงนี้ก็มีปลาไหลอยู่ตัวนึงสวยอีกแล้วมึงปลาไหลเอ้ย พี่จีนกูกำลังหิวหิวอยู่ด้วยอะดีตอนนี้ ก็เลยหยิบลงหม้อเหมือนเดิม ช่วงนี้ปลาไหลมาบ่อยจัด น่าจะเป็นของโปรดของพี่แกอีกอย่างหนึ่งแหละ ตรงข้างหน้าของพี่จีนเราก็มีหอยขี้ผึ้งอยู่อีก 4-5 ตัวครับอยู่ตรงนั้น ของหวานเลยอันนี้ของหวาน พี่แกก็เลยหยิบลงหม้อเหมือนเดิม นี่ก็เกือบจะล้นหม้อละ น่าจะพอแล้วมั้ง ระหว่างขากลับ พี่แกก็แจ็คพอตได้เจอกับหอยเป๋าฮื้ออีกครับ ก็ไม่พลาดที่จะหยิบมันมา ลงหม้ออีกตามเคย เมื่อถึงที่ทำอาหาร พี่แกก็ตั้งเตาจุดไฟ ใส่น้ำลงไปในหม้อ2ขวด เติมมาม่าลงไปอีก1ห่อ จากนั้นก็ปิดฝารอให้มาม่าสุกครับ เมื่อสุกแล้วพี่จีเราก็เริ่มกินทุกอย่างที่หาได้มาเมื่อกี้ อย่างอร็ดอร่อย ถ้าให้เลือกได้อย่างหนึ่งคุณผู้ชมอยากจะกินอะไรที่อยู่ในหม้อนั้นครับ